กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้วาและพี่เจด้วยนะคะ ฮัลโหล ฮัลเล สวัสดีจ้าจ๋าทุกคนนะคะ จบกันไปแล้วสำหรับของห่วงคุณคี ห้ามผวน ใครผวนจะตีสักป้าบหนึ่งนะคะ มาต่อกันติดๆเลยค่ะ พิษรักคุณไพน์ ใครที่ยังไม่อุดหนุนอีบุ๊กรีบไปซื้อ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะคะ ใครไม่ไปซื้อ เดี๋ยวจะหยิกสักสองทีแบบหนุบหนับนะคะ อย่าลืมอุดหนุนพวกเราด้วยนะคะ วาวารุรินีแล้วก็พี่เจสกายวิสกี้ค่ะ ก็ขายนิยายแต่งเมียนั่นแหละค่ะ รีบๆซื้อเถอะอยากแต่งแล้ว คิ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 เอาล่ะ นิยายเรื่องพิษรักคุณไพน์นะคะ จะเป็นเรื่องของคุณไพน์กับดารา ซึ่งจะมีทั้งหมดยาวมาก เจ็ดสิบสอง ตอนจุกๆ พร้อมๆกับ เอ็น ซี แบบหนุบหนับหมุบหมับมาก ปั๊บป๊าบกันรุนแรงที่สุดในโลก เจ็ดสิบสอง ตอนนี้ แน่นอนว่า เอ็น ซี ไม่อ่านนะจ๊ะ ข้ามไปก่อน เอาไว้อ่านให้พี่เจฟังคนเดียว ส่วนใครอยากจะดูว่าฉาก เอ็น ซี ของดารากับคุณไพน์จะหนุบหนับกรุบกับแค่ไหน ไปซื้ออ่านเอาเองเด้อ จินตนาการเอาเองก็แล้วกันนะจ๊ะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ นิยายเรื่อง พิษรักคุณไพน์ ผู้เขียน สกายวิสกี้ ผู้พากย์ วารุรินี สงวนลิขสิทธิ์ตามพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์ ไม่อนุญาตให้คัดลอก ทำซ้ำ ดัดแปลง หรือสแกนเนื้อหาส่วนใดก็ตามยกเว้นได้รับอนุญาตจากผู้เขียนเป็นลายลักษณ์อักษรแล้วเท่านั้น บทที่หนึ่ง ดาราคลั่งรัก
พี่ไพน์คะโตขึ้นต้องเป็นเจ้าสาวของดารานะคะ เขาจองพี่ไพน์นะ ห้ามไปชอบผู้หญิงหรือว่าผู้ชายอื่นด้วย เพราะว่าพี่ไพน์เป็นของดารา
เด็กหญิงวัยเจ็ดขวบบอกกับพี่สาวที่แบกเธอขึ้นหลัง ภายในวัยสิบสี่พยักหน้า แม้นอายุจะยังน้อย แต่รูปร่างของไพน์กลับดูเป็นผู้ใหญ่ อาจเป็นเพราะไพน์กินอิ่ม นอนหลับ ออกกำลังกายมาก ทำให้ไพน์ดูโตกว่าเพื่อนในรุ่นเดียวกันไปอีก ถ้าอย่างนั้น เจ้าสาวของพี่ต้องโตเร็วๆนะคะ ไพน์ตอบน้อง เอียงแก้มรับปากอิ่มของดารา
ได้สิคะ วันนี้เราไปกินข้าวขาหมูกันนะคะ ดาราจะได้โตเร็วๆไง
เจ้าหญิงของโรงเรียนเซนต์ควีนอย่างดารานั้น เดินลงจากบันไดสูงของอาคารกลาง ผู้คนต่างเหลียวตามองเป็นตาเดียวกัน แน่นอนว่า ดาราภิรมย์รักษา เธอเป็นสาวฮอต ลูกหลานคนรวย เรียนหนังสือเก่ง ใจดี มีเมตตา มุทิตา กรุณา อุเบกขา ศีลแปด เดี๋ยวนะ อันนั้นก็เกินไป เอาเป็นว่า จบที่ใจดีมีเมตตาก็แล้วกัน ดาราสวยมากแบบเพิ่มกอไก่ยังไงก็ไม่พอ ร่างสูง หนึ่งร้อย หกสิบสาม รูปร่างบอบบาง แถมมีดวงตาที่งดงามอีก หากใครได้สบตากับดาราแล้วล่ะก็ เป็นอันต้องตกหลุมรักเจ้าหล่อน
แก พี่ดาราสบตาฉันอ้อ ตายซะดีกว่า ควีนของโรงเรียนมาแล้ว กรี๊ดอยากจะเอาหัวโหม่งกำแพง แก ฉันอยากเกิดเป็นติ่งเนื้อบนคอพี่เขาว่ะ
เมื่อยามที่ดาราเดินผ่านแล้วยิ้มให้ มันก็เหมือนกับว่าคนเหล่านั้นหลอมละลายกลายเป็นของเหลวสีใส อย่าคิดลึก ของเหลวมันก็มีหลายแบบ สวัสดีค่ะรุ่นน้อง ดารากล่าว คนเป็นร้อยขานรับ ดาราได้แต่ยิ้มเขิน ออร่าเธอเหมือนกับนางฟ้าแสนสวย ส่วนชาวโลกคือรุ่นน้องในโรงเรียนนั่นแหละ รถยนต์สีดำมันปราบขับเข้ามาจอดที่หน้าบันไดสูง ประตูเปิดออก เจ้าของรถก้าวลงมา นี่ก็อีกคน อดีตศิษย์เก่า ผู้ชอบสวมผ้าปิดจมูกปิดบังใบหน้าของตัวเองเอาไว้ เอาจริงไหม ไม่มีใครเคยเห็นหน้าของพายหลง พายเป็นรุ่นพี่ของสถาบันแห่งนี้ แต่เรียนแค่ไม่กี่ปีหรอก เพราะเก่งเกินคน เข้ามหาวิทยาลัยตั้งแต่อายุสิบห้า และตอนนี้พายหลงคนนี้เรียนจบปริญญาโทด้านการบริหาร เขาว่ากันว่าพายก็คือคู่มั่นของควีนโรงเรียนคนปัจจุบันยังไงล่ะ ดารา พี่มารับแล้วนะคะ เสียงนั้นอ่อนโยนมากเมื่อได้เอ่ยกับสาวสวยตรงหน้า นิสัยของพายเงียบขรึม เย็นชา เขาว่ากันว่าพายเป็นเสือยิ้มยาก พายสูง หุ่นเหมือนกับพวกนางแบบ ใบหน้าคิดว่าคงสวย ที่ใช้คำว่าคิดว่า เพราะไม่มีใครได้เห็นหน้าพายอีก ก็แม่คุณปิดหน้าตลอด เคยมีคำถามในหมู่นักเรียนว่า พี่พายเขาปิดหน้าทำไมกัน แล้วก็มีคนเคยมาตอบกระทู้บอกว่า คุณพายนามสกุลหลงคนนี้ เป็นขี้กลากบ้าง ขี้เกลื้อนบ้างล่ะ โรคติดต่อทางผิวหนังบ้าง แต่ว่ากระทู้นั่นก็ระเบิดตัวเองไปในพริบตา เสียงดังตุ้มใหญ่ ว่ากันต่อเรื่องของพายหลง ท่าทางหล่อนกล้าวใจมาก ดูเป็นผู้ใหญ่มากกว่าอายุ สวมกางเกงสีดำพอดีตัว เสื้อเชิ้ตตัวยาวสีหวาน เข้ากับรองเท้าผ้าใบที่ดูทะมัดทะแมง ราคานะเหรอ คู่ละเป็นแสน มือเรียวยื่นมือไปรับ มือเล็กขาวนวลเกลี้ยงเกลาของดารา เขาว่ากันว่า พายเป็นคนคลั่งรัก หล่อนหลงไหลในตัวของดารา ก็สมัยเด็ก แบกกันไปแบกกันมา หลังโรงเรียนเลิก ก็แบกกันกลับบ้าน ไปกินขนมหน้าโรงเรียน ดาราห่วงพี่สาวมาก ใครเข้าใกล้พายไม่ได้หรอก ดาราจะมองตั้งแต่หัวจรดเล็บเท้า แล้วก็บอกว่า
พี่คะ อย่ามองมากนะคะ เดี๋ยวเจ้าสาวของหนูจะสึกหรอ เหมือนฟันหนูนี่ไง แฮ่
ดาราลูก หนูจะแรงกับพี่เขา แต่หนูไม่ควรบูลลี่ฟันหน้าตัวเองนะคะ ใครเข้าใกล้พายก็ไม่ได้ เป็นอันจะต้องเจอฤทธิเดชนางพญาฟันหลอกันเป็นทิวแถว ดาราจะไล่สวบ ไล่งับ โดยใช้เชื้อโรคในปากของตัวเอง กลายเป็นอาวุธชีวภาพอันแรงกล้า จนกระทั่งมารดาทั้งสอง ขีตาภิรมรักษา กับดาหวันภิรมรักษา ต้องยิ้มหวานถือกระเช้า แล้วเอ่ยขอโทษผู้ปกครองที่เป็นคู่กรณี มอบเงินให้โรงเรียนอีก ยี่สิบล้านบาท เพื่อไม่ให้เขาไล่ลูกสาวตัวเองออก ลูกหนอลูก ได้เชื้อคลั่งรักมารดาขีตามาเต็มๆ ดาราคะ ฟังแม่คีนะคะ หนูเป็นคนสวยขาของแม่นะคะ ไม่ได้เป็นหมาหงหง ขีตาบอกแก่ลูกสาว ด้านคุณแม่ดาหวันก็กล่าวอีกว่า พี่คีคะ หรือว่าเราจะพาลูกไปรับวัคซีนพิษสุนัขบ้ากันไว้ดีกว่าคะ ก่อนที่ปัญหามันจะเกิดขึ้นอีก กันไว้ดีกว่าแก้นะคะพี่คี ดาหวัน อย่าบูลลี่ลูกนะคะ และจากเหตุการณ์นั้น ด้วยความที่พายรักน้องมาก พายก็เลยหาทางเรียนให้จบโดยเร็ว และนั่นคือความคลั่งรักข้อแรกของพาย
พี่พาย
ดาราจะเป็นเด็กหญิงเมื่อได้อยู่กับพี่สาว เธอขี้อ้อนมาก บวกกับหน้าตาที่น่ารัก นั่นทำให้หัวใจของพายปักดิน ก็แบบว่ามันหลงรักหัวปักหัวปั๊มยังไงล่ะ ค่ะ พายขานรับเสียงหวาน สวมหน้ากากอนามัยสีดำ นั่นทำให้พายดูลึกลับและน่าค้นหา
รับนี่ไปสิคะ
ว่าแล้วดาราก็ยิง ลูกศรอากาศไปหาพี่เขา ส่วนพี่เขานะเหรอ เอาเข้าไปสิ พายแอนอกซ้ายมารับ จากนั้นส่ง mini heart กลับไปให้ดารา และแล้ว โลกกลายเป็นสีชมพู นักเรียนหญิงของเซนต์ควีนพากันตายอย่างสงบ ศพเป็นสีชมพูเกลื่อนกลาด ล้มตัวลงนอนเกลือกกลิ้งไปกับพื้น น้ำลายฟูมปาก เพราะอิจฉาความรักของคนทั้งคู่ เอ๊ะ หรือว่าพวกเขาได้ผิดที่เรียกว่า หวานจนเลี่ยน ไม่รู้เหมือนกันนะจ๊ะ บางคนอยากเข้ามาแทรกกลางระหว่างรักของคนทั้งสอง แต่ด้วยความที่คลั่งรักกันมาก จึงไม่มีใครมาพลากหัวใจของพวกเขาได้ ยกเว้นก็ตามารผจญ ร่างสูงของประธานนักเรียนในนามของมารผจญก้าวลงมาแล้ว เอมิลี่ มันมงคล เอมิลี่เป็นคู่ต่อกรที่สมน้ำสมเนื้อกับพายมาก แต่หล่อนเกิดหลังพายไปเจ็ดปีเลยทีเดียว ร่างบางในชุดนักบาสรีบวิ่งลงบันไดมาหาเพื่อน ใช่ เอมิลี่เป็นเพื่อนกับดารา และชื่อเล่นของเอมิลี่ก็คือ เอม ดาราไปดูเราซ้อมบาสไหม ร่างสูงถามเพื่อนสนิท ในวงเล็บคิดไม่ซื่อ เอมิลี่หลงดารามาตั้งแต่เจ็ดขวบ สมัยที่ดาราแปลงร่างเป็นม้า แล้วก็วิ่งไล่งับพวกสาวๆ เนื่องจากห่วงพี่สาวอย่างพายมาก และเมื่อดาราโดนแม่ๆเอาตะกร้อครอบปาก ดาราก็ไม่มีเพื่อนเล่น เอมิลี่คนนี้อาสาเป็นเพื่อนกับดารา พอโตมาหน่อยไม่อยากเป็นเพื่อน แต่อยากเล่นเพื่อนมากกว่า ดาราได้แต่มองซ้าย มองขวา เธอไม่รู้จะเลือกใครดี พี่พาย ว่าที่เจ้าสาว หรือเอมิลี่ เพื่อนสนิท ดาราเกิดความลำบากใจในแววตาแล้ว แต่ครั้นแล้ว ผู้หญิงที่หลงรักน้องปานดวงใจ ก็เข้าใจสถานการณ์ได้ ดาราดูเพื่อนซ้อมบาสก่อนก็ได้นะคะ พายเข้าใจน้องเสมอ เพราะว่าพายเลี้ยงดารามาตั้งแต่ผ้าอ้อมเปื้อนซุปฟักทอง ดังนั้นแค่มองตาพายก็รู้แล้วว่าน้องดาราคิดยังไงอีก แต่ว่า ดาราห่วงความรู้สึกของพี่สาว พี่รอได้ค่ะ แล้วค่อยกลับบ้านกันดีไหมคะ เสียงอบอุ่นเอ่ยขึ้น ภายใต้ผ้าปิดจมูก ใบหน้าของพายยิ้มกว้าง อีกอย่าง พี่มีเอกสารต้องจัดการด้วยนะคะ พายกล่าวต่อ ดารายิ้มกว้าง วิ่งเข้ามากอดพี่คนสวย หัวใจเต้นแรง หน้าแดงขึ้นทุกทีแล้ว พี่พาย เขาอยากกลืนกินตัวเองทั้งตัวแล้วนะ ถ้าพี่พายเป็นอาหาร ป่านเนี้ย กองอยู่ในกระเพาะของดาราเรียบร้อยแล้วล่ะ
ขอบคุณนะคะพี่พาย
ดารากล่าว เธอยิ้มให้กับร่างสูง เงยหน้าขึ้นสบตากับพี่เขา
พี่พายจ๋า เขาอยากสิบแปดเร็วๆ เขาจะได้กินพี่พาย
นั่นคือความคิดของดารา ถ้าถามว่าทำไมสิบแปด คือ เรื่องมันเป็นแบบนี้ ย้อนกลับไปเมื่อ สองพัน ปีที่แล้ว นานไปค่ะ ดาราเพิ่งจะสิบแปดเนาะ เอาใหม่ ย้อนไปเมื่อดาราอายุสิบห้าปี เด็กสาวเดินเข้าไปในห้องของมารดา เธอเคาะประตู ครั้งแรกก็เงียบ ครั้งที่สองก็เงียบอีก ครั้งที่สามก็ยังเงียบ พอจะเคาะครั้งที่สี่ มารดาคีตาก็เดินออกมา แม่ขียิ้มหวาน และยังสวมเสื้อนอนกลับด้านอีก ว่ายังไงคะคนสวยคะ คีตาถามลูกสาว รู้สึกเสื้อมันรัดคอ อุ๊ยตา ใส่เสื้อกลับด้าน
ดารามีเรื่องอยากจะปรึกษานะคะ
คนลูกมองแม่ที่เหมือนไปรบมา เอ แม่ขี่ทำอะไรในห้องกันน่า อยากรู้จัง อยากรู้อะ อืม อยากรู้ อยากรู้ ดาหวันคะ ลูกจะเข้าไปแล้วนะคะ ขีตารีบตะโกนดัง เมื่อบอกให้ภรรยารับทราบ จะได้รีบ เก็บของให้เรียบร้อยทั้งหมด คนด้านในเก็บของแล้ว แล้วก็ยัดมันเข้าไปในตู้ห้องแต่งตัว จากนั้นดาหวันก็ออกมาส่องกระจก ตายแล้ว คอยเป็นรอ ที่แปลว่า คอเป็นรอยนะจ๊ะ ดาหวันรีบไปเอาเสื้อขนมิงมาใส่ เออเข้ามาได้จ้ะ ดาหวันรีบบอก มองเตียง อุ๊ยตะ มีรอยบางอย่าง ตายแล้ว น้ำท่วมเตียง เธอรีบกระโดดขึ้นไปนั่งทับรอยน้ำทันที ไม่ต้องอยากรู้หรอกนะคะว่าน้ำอะไร เอาเป็นว่า น้ำใสใจจริงก็แล้วกันค่ะ มีอะไรหรอคะลูก ดาหวันผู้เปื้อนราคะของสามีรีบอ้าแขนรับลูกสาว สวยวันสวยคืน เฮ้ย ดาราสวยเหมือนแม่ดาหวันไม่มีผิด
แม่คะ
เสียงหวานแบบนี้ทีไร แม่ขี่กับแม่ดาวหวันตายเรียบ ดาราอยากได้อะไร ประเคนให้ลูกทั้งหมด แม้กระทั่งจะมีลูกอีกคน ดาวหวันกับขีตาก็ยังไม่กล้า คะ
คะ
ทั้งสองขานรับ เห็นผลผลิตของตัวเองที่กำลังเติบโต
ดาราอยากจะถามค่ะ
ถามว่ายังไงคะ ถ้าเรื่องคณิตหรือคำนวณ แม่ดาวหวันขอผ่านก่อนนะคะ ดาวหวันนี่ไม่ชอบคำนวณ ขนาดสุขุนแม่สิบสอง ดาวหวันยังท่องไม่ได้ ได้แต่สิบสองหนึ่งเป็นสิบสอง สิบสองสองเป็นยี่สิบแปด ไปนู่นแล้วสิ
เปล่าค่ะ ไม่ใช่วิชาคำนวณ
โล่งอก ทุกวันนี้เรื่องเลขบอกเลยนะ ว่าเก่งแค่ตัวเลขเงินของผัว กี่บาทกี่บาท ดาวหวันรู้หมด อย่านะ ใครก็ตามแต่ อย่าได้คิดซ่อนเงินเมียเป็นอันขาด ถ้างั้นหนูจะปรึกษาเรื่องอะไรล่ะคะลูก ขีตาถามลูกสาว คนสวยของแม่คะ ดาราอยากเป็นดาราหรือเปล่า ถ้าเป็นแม่ขีจะกลายเป็นนายทุนซีรีส์ให้สักเรื่อง เพราะลูกสาวของขีตาน่ะ งามล้ำค่ายิ่งกว่าสิ่งใดซะอีก
อืม วิชาเพศศึกษาค่ะแม่
ฮะ
ฮะ
คุณแม่ทั้งสองระเบิดเสียงออกมาพร้อมกัน เซอร์ไพรส์ครับคุณแม่ สีหน้าวิตกกังวลใจซะเหลือเกิน นี่อย่าบอกนะคะ ว่าหนูไปทำใครท้อง โอ๊ย ขีตาถามแล้วก็ร้องออกมา เพราะภรรยาทำปูหนีบอีปิ๊ก เอ้ย ปูหนีบสีข้าง สับบ้าหรือยังไงคะพี่คี ดาหวันถอนหายใจเสียงเครียด สามีเธอไม่ไหวเลย ดาราเป็นผู้หญิง มีมะเขือม่วงที่ไหนกันล่ะ พี่ล้อเล่นไงคะ ก็ดูลูกเราเครียดไง ก็อยากทำให้บรรยากาศผ่อนคลายนะคะ ที่รักขา ขีตายิ้มแย้ม นับวันเมียเธอยิ่งดุเหมือนหมา แต่ก็ได้แค่คิดหรอก ถ้าพูดออกไป ดาหวันน่ะ ไม่รู้ว่าจะลงโทษขีตายังไงบ้าง เพราะฉะนั้น ดาหวันไม่มีวันรู้ว่า ขีตาคิดว่าเมียดุยิ่งกว่าหมาซะอีก คุณแม่ทั้งสองหันไปมองลูกสาว ดาหวันเป็นคนถามเข้าประเด็นทันที บอกแม่มานะคะ พูดออกมาตรงๆเลย เราเป็นครอบครัวหญิงๆ มีอะไรเราเข้าใจกันเสมอนะคะลูก ดารามองแม่คีที มองแม่ดาหวันอีกที ก่อนจะกล่าวว่า
ดาราจะมีเซ็กได้ตอนอายุเท่าไหร่คะ
ตรงประเด็น ชัดเจน แจ่มแจ้ง และมุ่งเน้น มุ่งเน้น พอไหมคะ คุณแม่คะ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้วาและพี่เจด้วยนะคะ